ทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายที่เคารพรักฮักแพงสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ มื้อนี้มาชวนกินอีกแล้วนะคะ คือเก่าคือเดิมนะคะ สบายดีสู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูหยัง หมูมะนาวนะคะ หมูราดพริก หมูมะนาว ผักแกล้มกะ มีแตง มีถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็โหระพาเนาะ มาค่ะ ลงมือค่ะ นี่ ชื่นใจ มาเด้อค่ะ มาเด้อ อันกะสิทั้งมือทั้งส้อมเนาะ ทั้งซ้อนแบบนี้ คะน้า ผักบ่มี เมนูบ่อยากข้าว ซื้อมานะคะ บ่ได้เฮ็ดเอง แซ่บอยู่เด้นี่ ทีแรกอยากกินตำทะเล แต่แม่ค้าเพิ่นหยุดร้านนะคะ ยัดใส่ ยัดใส่ว่าติ ข้าวปุ้นก็อยากกิน ซื้อข้าวปุ้นมา เห็นเม็ดกระถินนะนะ เงี่ยงซดน้ำก่อนเด้อ จวดคักขนาดนี้นี่ อื้อหือ เปรี้ยวจี๊ด <coughs> คอจนฮ้องเมื่อกี้ อ๋อ <laughs> กินเอา กินเอา ฮ้อนบ่ <coughs> ค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปละค่ะ